มีน้องถามเข้ามานะครับผมว่าไม่ทำคลิป Arena หน่อยเหรอพี่เนี่ยนะมันก็เปิดแล้วผมก็อยากจะตอบว่าผมก็อยากนะแต่ว่ามือถือผมเละเป็นโจ๊กไปแล้วอ่ะเดี๋ยวให้ดูเนี่ยดูจอแตกไปลูกกว่าคุณยายแคนดี้อย่างเงี้ยจะเล่นยังไงอ่ะและใครที่เล่นอยู่ตอนนี้ก็ขอให้โชคดีนะครับผมในข่าวว่ามีคนต่อเมาส์กับคีย์บอร์ดวิ่งไล่กระโดดงัดหัวตึงๆไปทีไอเราที่ตวัดนิ้วแทบตายจะไปสู้ยังไงวะมันวิ่งมากระโดดหันตัวหมุนยิงมันแทบวางจอยเลยช่างมันเถอะเข้าเกมดีกว่า อรุณสเวตเจ็ตนะครับผมสวัสดีครับอยู่กับผมพันหมดวิตินและนี่คือ arma ทู dayz ไม่ใช่ arma ทู Arma Reforger DayZ นะฮะมาต่อจาก Survival ทู part ที่แล้วนะที่เราไปเจอกับเพื่อนชาวต่างชาติมาและตอนนี้ผมก็ได้มาโซโล่เช่นเดิม กลับมาสู่ความเวิงว้างอันไกลโพ้นในหมู่เกาะที่ห่างไกลความเจริญอีกครั้งแหม่สุดยอดไปเลยในตอนนี้เป็นช่วงเวลาประมาณตีสามตีสี่นะคนก็เต็มเซิร์ฟแบบห้าสิบแปดคนเต็มหกสิบกันเลยทีเดียวแบบว่าโคตรเยอะเลยเยอะกว่าครั้งที่ผ่านมาไอ้รอบก่อนเล่นนี่น่าจะสักสามแปด สี่สิบ สามหก สามห้ารอบนี้มาเล่นโอ้โห ตอนแรกจะนอนแล้วล่ะเจอคนเยอะขนาดนี้กูตื่นเลยไม่บอกนะว่ายาชูกำลังไอ้เหี้ย และในตอนนี้ผมเพิ่งวิ่งลงมาจากเมืองทรายรันที่ใน part ที่แล้วเราไปดิสกันในป่านะฮะผมรู้สึกว่าแม่งมันอยู่ไกลเกินว่าถ้าวิ่งขึ้นไปอีกหน่อยก็เจอสนามบินแล้วผมก็เลยว่าจะวิ่งกลับลงมาข้างล่างนะมาหาคนยิงเอาของมาแตกแล้วก็เริ่มต้นใหม่ ผมสังเกตมาตั้งแต่เมื่อกี้แล้วว่าผมได้ยินเสียงเหมือน อืดๆอ่ะเหมือนเครื่องยนต์อ่ะ ถ้าเนี่ยเวลาผมหันหูไปทางทางที่ผมกำลังวิ่งไปอ่ะผมได้ยินเสียงเหมือนเครื่องยนต์เลยเว้ย เนี่ยใช่ใช่เครื่องยนต์จริงเครื่องยนต์จริง มีขบวนแห่ขันหมากจะผ่านมาทางนี้ว่ะอาจจะได้แบบลิ้มลองอาหารโต๊ะจีนฟรีนะ นี่ไงมันจอดแบบรอขันหมากเลย รถอะไรวะน่ะรถรีเบล อืม อุ้ยไอ้เหี้ยมันยิงสวนมันยิงสวน มันยิงสวนอืมสวนพระป่ามีสวนกลับด้วยนอกจากจะแจกซองขาแจกลูกตะกั่วกูอีกไอ้เหี้ย เหมือนว่าผมจะโดน เข้าไปสองเม็ดนะเมื่อกี้ โอ้ยจอเต้นอย่างนี้กูกูต้องพันเลือดไหมเนี่ยหรือว่าเลือดมันเหลือน้อยวะ แต่เลือดแต่เลือดมุมขวาล่างผมไม่ลดเลยนะหมายความว่ายังไงวะกูโดนยิงนะเว้ยกูไม่ได้โดนหนังสติ๊กยิงนะเว้ย และผมก็ปล่อยให้รถคันนั้นมันผ่านไปแบบเฉยๆเลยเพราะว่ายิงไม่ได้ว่ะมันแบบเหมือนจะยิงไม่เข้ายังไงไม่รู้อ่ะเอ๊ะทำไมตัวละครกูเสียงหัวใจมันเปลี่ยนวะเนี่ย เอาเอาเฮ้ยกูต้องฮิวใช่ไหมเนี่ย เลือดไหลเหรอ เอาโอเคมันต้องฮิวด้วยไอ้ห่าก็นึกว่าเลือดเหลือน้อย โอเค เออเสียงหัวใจก็หยุดเต้นไปเลยนะแสดงว่าถ้าโดนยิงก็คือมันจะมีเสียงหัวใจเตือนแล้วก็ฮิวแล้วมันจะหาย ก็เออ โอเคเข้าใจง่ายแต่แต่กูโดนยิงไงเลือดไม่ลดไงจะไปรู้ไหมว่าเลือดกูนี่แบบเหลือเท่าไหร่วะสรุปมันเต็มข้อเหมือนเดิมหรือมันยังไงวะเนี่ย งงไปหมดละ เดี๋ยวภารกิจต่อไปน่าจะต้องวิ่งลงข้างล่างแล้วก็ไปหาของกินแล้วก็น้ำดื่มเพิ่มเติมนะเพราะว่าตอนนี้อาหารน้ำเราเหลือน้อยแล้วอาจจะกินอะไรไม่ค่อยได้แล้วอาจจะต้องไปตัดยางอาจจะต้องไปกรีดยางนะทำมาดื่มได้ทั้งโปรตีนและแร่สารอาหารด้วย ผมวิ่งมาประมาณสักประมาณ สี่ห้า นาทีได้นะไม่ไกลจากจุดที่ว่าเราเพิ่งปะทะกันมาเมื่อกี้แล้วผมก็ได้มาเจอกับ รถฮัมวี่เฮยที่กำลังจอดแน่นิ่งอยู่ที่กลางป่ามันก็ไม่กลางมันก็ริมป่าแหละผมเลยสงสัยว่าไอ้เชี่ยรถใครวะ ใครมาจอดรถสง่างามไปตรงนี้วะเนี่ยโดดเด่นอยู่กลางใจป่าเนี่ย ผมก็อยากจะวิ่งเข้าไปเช็คดูนะแต่กลัวว่าวิ่งไปแล้วมันจะไปสะดุดอะไรบางอย่างแล้วขาผมจะหายไปสองข้างอะดิ <laughs> แต่เป็นรถคันเดียวกับไอ้สองตัวนั้นที่นั่งมาในตอนแรกนะแต่ไม่รู้ว่าใช่ของไอ้พวกนั้นหรือเปล่า อืมไม่มีกับดักไม่โดนซุ่มยิงขอเช็คกระบะหลังหน่อยโอ้ยอาหารว่างเพียบไม่มีคิวอะไรเลย อยากขับอยู่นะแต่แบบว่ามาคนเดียวแล้วมันไม่เฟี้ยวอ่ะคิดสภาพว่าถ้าผมขึ้นไปขับแล้วเหมือนมีป้ายของขอว่าเชิญยิงฉันเลยสิขับผ่านเมืองไหนอะโอ้โหบรรเลงพูกันมันอะโดนรับจบตั้งแต่หัวเมืองยันท้ายเมืองอะบอกเลย แล้วตอนนี้เราอยู่กันที่ล่างของ safe zone นะฮะล่างของ trader กำลังจะวิ่งลงไปด้านล่างที่เป็นแบบพวกค่ายทหารที่เราสู้กันใน part แรกแต่ก็ต้องขอแวะฟาร์มสักหน่อยเพราะว่ากระสุนกับ magazine อาหารน้ำเนี่ยไม่ค่อยจะพอเพียงเท่าไหร่นะ ฮะโอ้ยไอเจอคนว่ะ ได้เสิร์ฟไหมเนาะอุ้ย scope bug โอ้โหมันวิ่งเข้าพุ่มไปแล้วลูกพี่มันกั้นหายใจไม่ได้อ่ะถ้ากั้นหายใจได้นี่ดีเลยอ่ะอันนี้มันแบบ โรงเรียน sniper ไม่สอนให้แกกั้นหายใจเรื่องไงว่าไอ้เปรตหรือมันกั้นได้กูก็ไม่รู้ไม่ได้อ่านปุ่มมันด้วย ดูเหมือนว่าเราจะตามเขาผู้เป็นนิรันดร์ไม่ทันนะฮะเขาวิ่งหายไปกับสายหมอกเรียบร้อยแล้วต้องเรียกว่าวิ่งหายไปกับสายลมควัน หายไปกับหมอก เฮ้ยเสียงรถไอ้เหี้ยรถมารถมา รถมา โอ้โหมึงมาถูกยี่ห้อด้วย โตโยต้าไฮลักซ์วีวีฮัมวี่ กูเน้นกูเน้นที่กลางกระจกอ่ะโอ้แม่งมีขับ slow ด้วยไอ้เหี้ยนึกว่ามาเดินโปรโมทโชว์ตัว ไม่มีแม้แต่รอยขีดข่วนไอสัตว์นี่รถหรือ figure โมเดลกันดั้มวะเนี่ยถึกชิบหายเลย มีการแบบค่อยๆขับด้วยนะแบบ slow slow นึกว่ามาเดินแคทวอล์กแหมเท่เหลือเกินไหมคุณ โอ้ยมันขับเข้าไปใน safe zone นี่ เชี่ยมัน safe zone แล้วนี่ว่า ไหนๆก็ safe zone แล้วเดี๋ยวเราพักดื่มน้ำกันสักหน่อยแล้วกันนะให้มันน้ำเต็มเพราะตอนนี้เราก็ไม่มีแบบว่าเสบียงสำรองด้วยโดยเฉพาะอาหารนี่คือแบบว่าให้กูไปเด็ดแอปเปิลพลาสติกมากินน่ะคิดว่ากูจะได้สารอาหารอะไรจากแอปเปิลพลาสติกฮะสารประหลอดอะดิกินแล้วแม่งปอดบวม มาออกเดินทางกันต่อเขาเรียกว่าออกเดินทางตามหารักแท้ฮะน่าจะหาได้ในกองไฟอ่ะโดนเผาเป็นขี้ไปแล้วมีไฟอยู่สองอย่างไม่ไฟรักก็ไฟแค้นอ่ะเข็มทิศมันใช้ยังไงวะเนี่ย แม่งเหมือนแบบเปิดฝายาหม่องขึ้นมาดูว่ามันจะมีฉลากแบบลดราคาฟรีหรือเปล่าอ่ะไม่เห็นจะมองออกเลยวะเรียนเราดอมายังไงดูแผนที่ไม่เป็นเนี่ยไอ้เหี้ยเอ้ย เฮ้ยมีการเคลื่อนไหวมีการเคลื่อนไหวหมู่บ้านขวา เหนือล่างเลย ผมเห็นชายนิรนามกำลังวิ่งล่อนจ้อนอยู่กลางหมู่บ้านไม่ทราบว่าในมือนั่นใช่ถุงเนยหรือเปล่าน่ะ เขาเป็นคนจากสวิตเซอร์แลนด์ที่กำลังขโมยเนยของบ้านคุณย่าแกรนดี้ใช่ไหมน่ะ โอ้ยตายเถอะวะ เขาที่ชอบเป็นเด็กที่นิสัยไม่ดีจริงเลยต้องโดนสั่งสอนด้วยปืนยาสลบ เฮ้ยไหนอืม ขโมยเนยเหรอแกคิดว่าคุณย่าแกนี่จะรู้สึกยังไงถ้าแกเป็นเด็กไม่ดีนะไอเด็กเวรมีใครตามมาอีกไหมเนาะไม่น่ามีเลยเว้ย โอเคเราจะไม่ไปเก็บของเขานะกันนะฮะ เพราะว่าตัวเขาก็ดูจะเปล่าเปลี่ยวเลี้ยวหัวใจอยู่แล้วไปเก็บของเขาก็เหมือนไม่ให้เกียรติเขาเท่าไหร่ฮะ ไม่น่าจะมีใครมาเพิ่มแล้วล่ะ โอเค ผมวิ่งตามเสียงปืนมาแบบมานานมากๆอ่ะแล้วไม่ไม่มีทีท่าว่าผมจะเข้าใกล้เสียงปืนที่ผมตามมาเลยแม้แต่น้อยอ่ะจนอาหารและน้ำผมจะหมดแล้วผมเลยต้องถอนตัวจากภารกิจตามหาเสียงปืนปริศนาก่อนนะ ไม่งั้นอ่ะล่วง เย้ยเฮียในตอนที่ผมบอกว่าล่วงมันหมายความว่าล่วงด้วยลูกปืนนั้นล่วงด้วยหิวตายนี่แหละไอ้เฮียเอาเอาเอาหยุดนิ่งทำไมวะมันต้องยิงมาจากด้านในค่ายอ่ะ และผมเห็นอะไรดำๆในบ้านหลังนั้นไม่รู้อ่ะใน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 โรงนอนทหารอ่ะ มันเด่นเกินไปว่ะ นั่นไงกูว่าแล้ว เฮ้ย เฮ้ยมึง เฮ้ย เฮ้ยมึงยิงกูได้ยังไงวะมึงไม่ได้มองกูด้วยซ้ำโอ้ยเฮ้ยหมอหมอถูกยิงเสนารักเสนารักหิวก่อนกูหิวก่อนอันนี้หิวก่อน ไอ้เหี้ยมึงยังไม่ได้หันมามองกูเลยมึงยิงกูได้ไงวะ จะบอกว่ามีอีกตัวหนึ่งเหรอ เห็นกูกันขนาดนี้เลยเหรอนี่กูอยู่หลังพุ่มไม้นะเว้ย ผมได้อ้อมมาเข้าตีฝั่งซ้ายของค่ายนะฮะอ้อมมาอีกทางนึงที่มันเป็นป่าเผื่อเราจะได้เจอ เจอตีนนะดิไอ้เหี้ยเอ้ยกูหนีจากนู่นมาโดนนี่กันวะเนี่ยไอ้ค่ายนี่เหมือนจะไม่มีใครนะมันมีคนเยอะจังวะเดี๋ยวกูแจ้งแบนให้หมดเลยไอ้พวกเหี้ยนี่แม่ง stream snipe กู ไปแล้วไอ้เหี้ยคบเด็กข้างบ้านกูปีนเข้าข้างฝานี่แหละไอ้เหี้ยยิงกันดุเหลือเกิน มาอยู่แล้วก็ได้วะลูกพี่พี่ถ้าพี่จะดุกันขนาดเนี้ย ในตอนนี้ผมวิ่งอ้อมมาด้านป่าข้างที่ว่าผมได้ยินเสียงปืนอันนี้คือผมอ้อมมาทางซ้ายนะฮะเพื่อจะเข้าตีจากทางด้านหลังเผื่อจะมีคนอยู่จริงๆ แต่ไม่รู้หรอกว่าผมหลอนไปเองหรือเปล่านะแต่แบบว่าไอ้เกมบ้าๆอย่างนี้มันก็หลอนได้ตลอดเวลาแหละบางทีเผลอๆอาจจะไม่มีใครด้วยซ้ำอาจจะเป็นแอดมินวิ่งมาแกล้งผมอะไรเงี้ยเพราะว่าผมแบบว่าอยู่ไกลความเจริญไม่มีคนอยู่แถวนี้ก็เลยแบบมาแกล้งให้ผมวิ่งเข้าที่เข้าทาง แต่ใครจะไปรู้อะ ใช่ปะ ก่อนจะมีการถูกหวยก็ต้องซื้อหวยให้ถูกกันก่อนนะวะ น่ากลัวอย่างกับป่าละเมาะ ถ้าวิ่งสักหน่อยกูเจอแก้วหน้าม้านี่กูไม่ตกใจเลยนะเนี่ย ป่าเหมือนจะพากูทะลุมิติไปอีกโลกนี้เสมออะ <laughs> โดดหมุนตัวไอ้น้องโคตรเท่ spin off ตายยังวะ เอาตายเหี้ยคนตายพี่มานอนอะไรตรงนี้อะพี่ โอ้โหนอนหมูเหมือนคนหาหนอนกินเลยอะพี่ไม่ใช่ปลาไม่ใช่หมูนะพี่ นอนแอบแถวนี้เลยเว้ยคนยิงอาจจะมาอาจจะมารูดศพเพราะปืนยังอยู่อยู่เลย ทำไมรู้สึกว่ากูเนียนไปกับธรรมชาติจังเลยวะเนี่ย <laughs> เคลื่อนที่ไปข้างหน้าโอ้โห ผมคิดถึงเรื่องที่ผมเคยเรียนรอดอมาแล้วแบบมีครูฝึกบอกผมว่าก่อนมึงจะลุกขึ้นไปยิงใครอ่ะมึงต้องตะโกนย่าก่อนแล้วค่อยลุกขึ้นไปยิงเขากูคิดในใจเลยไอ้เหี้ยจริงอ่ะนี่เป็นสาเหตุที่ทำให้ศัตรูตื่นกลัว ฮะเสียงอะไรวะ มันกลับมาดูศพมันมาจริงเจ้าของอะมาจริง เชี่ยผมอยากคานเข้าไปแบบว่าจ้าเอ๋ surprise motherfucker ได้ปะวะ กลัวจะไม่ได้ดิ ถอยก่อนแล้วกันนะ หาพุ่มใหญ่ๆแอบก่อนอยากคานเข้าไปหาจังเลยอ่ะ ขอลองหน่อยวะ เอาเอาตีนชี้ฟ้าเลยเฮียอะไรวะเนี่ย เฮ้ยผมออกไม่ได้ ผมลุกไม่ได้ผมนั่งไม่ได้ เฮ้ยเฮ้ย ไม่เอาอย่างนี้ดิ <laughs> ไม่เอาอย่างนี้จะจบกูไม่เอาอย่างนี้ดิไม่เอาอย่างนี้ <laughs> ไอ้เชี่ยเฮียตะเกยตึก โอ้ยโอ้เล็งได้กูก็ไม่อยากจะเล็งอ่ะเออลุกลุกลุก spacebar ลุกโอเค โอ้ยเดี๋ยวเขารู้หมดแล้วมั้งเนี่ยว่ากูมาเนี่ย โอเคเราจะคานไปที่หลังเขานะฮะแล้วจะเอ๋แม่ง เฮ้ย อ้ายมันรู้เสร็จแล้วไอ้สัส และนี่ก็เป็นทั้งหมดของ arma ทู dayz Arma ทู อีกแล้วไอ้เหี้ยอะไรวะเนี่ย Arma Roger Dead เอ พี สามเนี่ยเป็นยังไงบ้างสนุกกันไหมครับผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าสนุกหรือเปล่าเพราะว่าปกติผมจะเน้นแค่ช็อตยิงอะไรเงี้ยไฮไลท์ไฮไลท์แต่ผมรู้สึกว่ายิงอย่างเดียวใครมันก็ทำได้ปะวะผมก็เลยอยากมาแบบว่าสร้างคอนเทนต์อะไรสนุกๆแบบว่าเดินเล่นแกล้งคนอะไรเงี้ยไปเรื่อยผมว่ามันน่าจะสนุกมากกว่าผมก็เลยแบบเกิดเป็นคลิปนี้ขึ้นมาถึงแม้จะสั้นไปหน่อยนะเพราะว่าผมก็แบบมาทำตอนตีสามตีสี่เนาะเอาละไม่รู้ว่าใครดูจนจบบ้างแต่ขอบคุณที่ดูจนจบนะครับผมคนมารับชมหลอฟรีเจรอโทฝึกเก็บไปไป ฝึก